สวัสดีครับพบกันที่ช่อง TDEDCLUB อีกเช่นเคยวันนี้จะพาทำกรณีการวิเคราะห์บอลยูโรปาลีกคู่ระหว่าง เอเอส โรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมปอร์โต้ลีกคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านอย่าง เอเอส โรม่าเป็นฝ่ายต่อราคามาที่ครึ่งควบลูกลบ5จะลงสนามกันที่เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ยูโรปาลีกเกมในรอบเพลย์ออฟนัดที่2 เอเอส โรม่าเตรียมเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกต้อนรับการเยือนของทีมปอร์โต้โดยในเกมแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทีมจากอิตาลีสามารถทำได้แค่เสมอกับปอร์โต้1-1 ที่โปรตุเกสแต่ด้วยประวัติที่พบกันก่อนหน้านี้โรม่าเคยแพ้ให้กับปอร์โต้ทั้ง 3 ครั้ง เกมนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญสำหรับโรม่าในการพลิกสถานการณ์และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยทีมที่ชนะในนัดนี้จะได้พบกับผู้ชนะระหว่างแอตเลติกบิลเบาและลาซิโอทีมคู่แข่งสำคัญของโรม่าในช่วงนี้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของเคราดิโอ รานิเอรีซึ่งมีผลงานที่ดีในการกลับมาคุมทีมรอบนี้โดยเฉพาะเกมเหย้าในยุโรปที่พวกเขามีผลงานที่แข็งแกร่งแม้ว่าจะมีการแข่งขันที่ยากลำบากในเกมเยือนและเกมนี้จะใช้ประโยชน์จากการเล่นในบ้านให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและน่าจะปิดเกมผ่านเข้ารอบไปได้เกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ เอเอส โรม่าเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ